สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำที่วางโทรศัพท์จากหลอดกันนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ แบบนี้ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมนำฟิวเจอร์บอร์ดมานะคะ ความกว้างอยู่ที่ เก้า เซนค่ะ เก้า เซน ความยาวตรงนี้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า เซนนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมวัดเข้าไป สอง เซนนะคะ แบบนี้ เริ่มต้นด้วย สอง เซน สอง เซนต่อด้วย สองจุดห้า เซนค่ะ คุณผู้ชมก็พับมาเลยนะคะ สองจุดห้า เซน แล้วก็ สองจุดห้า เซนอีก สองจุดห้า เซน แล้วก็ต่อด้วย หนึ่ง เซนนะคะ หนึ่ง เซนค่ะ คุณผู้ชมพับตามเลยนะคะ หยุดอยู่แค่นี้ก่อนนะคะ และให้คุณผู้ชม วัด ความกว้างอยู่ที่ ตรงขอบของระหว่างเซนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงขอบระหว่างเซน ให้คุณผู้ชมวัดกึ่งกลาง เก้า เซนใช่ไหมคะ ก็คือแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนละ สาม เซน แบบนี้ ตรงขอบของ สองจุดห้า เซน ตรงนี้ แบ่งเป็น สาม ส่วนเหมือนกันค่ะ แบบนี้ และให้คุณผู้ชมใช้คัตเตอร์กรีดตามรอยเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ ต่อไป ให้ผู้ชมพับต่อนะคะ จากอันนี้ หนึ่ง เซนแล้วนะคะ หนึ่ง เซน คุณผู้ชมก็พับมาอีก สิบสอง เซนค่ะ วัดความยาวตรงนี้ สิบสอง เซนนะคะ พับมาเลยค่ะ มาสอนวัดไว้แล้ว สิบสอง ต่อไป ตรงนี้อีก เก้า เซนค่ะ เก้า เซนนะคะ เก้า เซน พับไป ตรงนี้ สิบเอ็ดจุดห้า เซนค่ะ สิบเอ็ดจุดห้า เซน สิบเอ็ดจุดห้า เซน ก็จะเหลือตรงนี้สองเซนนะคะ ตรงนี้ สิบเอ็ดจุดห้า เซน ตรงนี้ก็จะเหลือสองเซน ต่อไปนะคะ ให้คุณผู้ชมด้านซ้ายมือนะคะ ให้คุณผู้ชมพับขึ้นมาค่ะ ตามรอย สิบเอ็ดจุดห้า เซน พับขึ้นมา ตามรอย เก้า เซน พับขึ้นมา เห็นไหมคะ แล้วคุณผู้ชมก็ตั้งมาแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้ค่ะ สองเซนที่เราเหลือไว้ ให้คุณผู้ชมใส่กาวเลยนะคะ ใส่กาว เสร็จแล้วให้คุณผู้ชม วางไปตรงนี้ ทำให้เส้นให้ตรงนะคะ เห็นไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ ให้คุณผู้ชมนับพับสองเซนขึ้นมาแบบนี้ สองจุดห้า เซน มาประกบกับ สองจุดห้า เซน แบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็ใส่กาวเลยนะคะ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมวางไปเลยค่ะ นั่นแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปพักไว้ค่ะ นำหลอดขนาดหกมิลมานะคะ Prapassorn ตัดที่ความยาวเก้าเซนค่ะ Prapassorn ใช้สีชมพูทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ คุณผู้ชมตัดเลยแปดชิ้น ได้แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ต่อไปหลอดขนาดหกมิลเหมือนกันนะคะ สีเขียว Prapassorn ตัดที่เก้าเซนเหมือนกันค่ะ Prapassorn ต้องการทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้น พักไว้ค่ะ ต่อไปหลอดขนาดหกมิลสีขาวนะคะ ตัดที่ความยาวเก้าเซนเหมือนกันค่ะ Prapassorn ต้องการทั้งหมดสิบเก้าชิ้นนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ วางพักไว้นะคะ สิบเก้าชิ้น ตกแต่งด้วยหลอดนะคะ นำที่วางโทรศัพท์มานะคะ คุณผู้ชมก็ใส่กาวค่ะ ชอบสีไหนก็วางได้เลยนะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คุณผู้ชมก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ที่วางโทรศัพท์แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยทำโทรศัพท์ ที่กำลังชาร์จวางได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางสายชาร์จออกมานะคะ เห็นไหมเอ่ย แข็งแรงด้วยนะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ จะวาง ipad ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอบคุณสำหรับการกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ